คุณกำลังมองหาการทำรายได้มากกว่า หนึ่งพัน บาทต่อวัน สามหมื่น บาทต่อเดือน และการสร้างธุรกิจที่ทำให้คุณสามารถพักผ่อนอยู่บนหาดทรายเวลาใดก็ได้ ตามที่คุณต้องการอยู่หรือไม่ ถ้าใช่ สิ่งต่อไปนี้อาจเป็นคำตอบให้กับคุณครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่ยอมให้มีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิต คุณก็ยังเจอวันเดิมๆ ปัญหาเดิมๆ กับหัวหน้า กับลูกค้า ปัญหาจราจร ปัญหาเมาส์กันในที่ทำงาน และปัญหาด้านการเงิน ผู้เลือกที่จะเปลี่ยนแปลงเท่านั้นจึงจะเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง ลองนึกถึงการกำหนดอนาคตครับว่า ถ้าคุณคือผู้กำหนดอนาคตของตัวเอง คุณพร้อมหรือยังสำหรับอนาคต สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ทเวนตี้วัน มิลเลียนแนร์ ดอท คอม หนทางใหม่ของการทำเงินในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทุกวันนี้อนาคตและรูปแบบได้เปลี่ยนไปแล้ว สิ่งที่เคยเป็นประโยชน์ในอดีตจะไม่มีค่าต่อไป และนี่คือโอกาสใหม่ โอกาสของการทำเงินจากอินเทอร์เน็ต ในปัจจุบันอินเทอร์เน็ตได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการทำเงินให้กับผู้คนทั่วโลกอย่างมหาศาล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้สร้างรายได้บนอินเทอร์เน็ตที่สามารถทำเงินได้ในระยะยาวล้วนมาจากการตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อเท็จจริง จากสถิติการใช้อินเทอร์เน็ตของคนทั้งโลก พบว่าในแต่ละวันมีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตมากถึง สองพันสองร้อยหกสิบเจ็ด ล้านคน หรือคิดเป็น สามสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งโลก และกำลังจะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า แล้วประเทศไทยล่ะ ผมมีสถิติที่คุณต้องตะลึง เพราะตอนนี้ประเทศไทยเองเรามีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตมากถึง สิบแปด ล้านคน ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ นักพยากรณ์ทางธุรกิจได้มีการพยากรณ์เอาไว้ว่าในปี สองพันสิบหก ร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งโลก ไม่ว่าจะอยู่ถิ่นทุรกันดารแค่ไหน จะมีอินเทอร์เน็ตใช้ นี่คือโอกาสอันดี คุณลองนึกถึงเม็ดเงินอันมหาศาลที่กำลังจะไหลเข้ามาในอินเทอร์เน็ต ถ้าผู้คนทั่วโลกสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ต และคุณเป็นผู้ทำรายได้จากผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเหล่านั้น คุณจะมีรายได้มากแค่ไหน หนทางของการทำธุรกิจได้เปลี่ยนไปแล้ว ธุรกิจแบบเดิมๆไม่สามารถต่อกรกับธุรกิจออนไลน์ได้ต่อไป ปัจจุบันธุรกิจออนไลน์มีส่วนแบ่งทางการตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก เราจึงพิจารณาถึงจุดนี้และพบว่าอินเทอร์เน็ตมีสิ่งหนึ่งที่จำเป็นมากและขาดไม่ได้ก็คือโดเมนเนม หลายต่อหลายบริษัทใช้จุดนี้ทำกำไรได้มากกว่า สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ ในยุคที่โดเมน ดอท คอม เปิดใหม่ๆ และตอนนี้เรามีโอกาสเข้าไปรับส่วนแบ่งจากธุรกิจประเภทนี้แล้ว โดยทางบริษัท จี ดี ไอ ได้เปิดโอกาสให้กับเราได้เข้าไปทำเงินในตลาดที่มีมูลค่ามหาศาลนี้ และด้วยเครื่องมือและระบบของ ทเวนตี้วัน มิลเลียนแนร์ ดอท คอม ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ หรือไม่เคยทำธุรกิจออนไลน์มาก่อนเลยก็ตาม คุณก็สามารถทำได้ เพียงแค่คุณมีคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตใช้ คุณก็สามารถเริ่มต้นสร้างธุรกิจออนไลน์ของคุณได้ง่ายๆ จากที่บ้านของคุณ นี่คือตัวอย่างของคนที่ได้ทดลองระบบของทาง ทเวนตี้วัน มิลเลียนแนร์ ดอท คอม ในการสร้างธุรกิจกับ จี ดี ไอ มาดูกันสิครับว่าพวกเขารู้สึกยังไง
ผมชอบที่ผมจะทำเงินผ่านอินเทอร์เน็ต และชีวิตการพักผ่อนของผมคือการออกไปเที่ยวอันแสนสนุกนอกสถานที่ ไม่ใช่ออกไปทำงานทั้งวัน พอกลับมาก็มาพักผ่อนโดยการจับจ่ออยู่กับหน้าคอมพิวเตอร์ครับ
ผมชอบมาก ๆ เลยครับ ผมสามารถทำงานจากที่ไหนก็ได้ที่มีอินเทอร์เน็ต
มันสุดยอดมากเลยครับ ผมใช้เวลาหลังเลิกเรียนเท่านั้นในการทำเงินจากอินเทอร์เน็ตครับ
ระหว่างที่ผมไปเที่ยวรายได้ก็ยังเข้าบัญชีของผมตลอดทุกๆเดือน
ในตอนนี้ผมมีอิสระมากๆครับ ไม่มีใครมาบังคับ หรือว่ากำหนดว่าผมต้องทำอะไร เวลาไหนผมอยากเที่ยว เวลาไหนผมอยากทำงาน ผมเลือกเองได้ครับ
แค่เวลา สาม วันเท่านั้นแหละครับ ผมสามารถใช้เจ้า Lenovo เครื่องนี้แหละครับในการทำเงิน หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ได้ ผมเลือกได้ครับว่าผมอยากจะทำโบนัสตอนไหนก็ได้
ทุกๆคนรวมถึงตัวผมนั้นได้เริ่มต้นการเรียนรู้ง่ายๆ จากการทำธุรกิจออนไลน์แบบพื้นฐาน ไม่ว่าใครก็สามารถทำเงินจาก จี ไอ ได้จริงๆครับ
ธุรกิจ จี ดี ไอ ไม่ใช่แค่ธุรกิจเสริมธรรมดาธรรมดานะครับ เพราะรายได้ที่เกิดขึ้นมันมากกว่าผู้ที่จบปริญญาตรีใหม่ๆอีก
เจองานออนไลน์มาเยอะครับ แล้วก็งานประจำด้วยครับ รู้สึกไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่ครับ จนผมได้มาเจอ จี ดี ไอ วันนี้นะครับ จี ดี ไอ ทำให้ผมรู้ว่านี่คือธุรกิจที่ยั่งยืนจริงๆครับ
Upline Training เราให้ดีมากๆเลยค่ะ ทำให้เราสามารถทำรายได้จาก จี ดี ไอ ได้ง่ายๆเลย
โอกาสทางธุรกิจกับทาง ทเวนตี้วัน Millionaire ดอท คอม นับว่ามหาศาลจริงๆ ที่สำคัญเราเป็น Worldwide Link สามารถขยายธุรกิจไปได้ทั่วโลก แค่ประเทศไทยอย่างเดียว เจ็ดสิบหก จังหวัดก็มากมายแล้วใช่ไหมครับ โอกาสเป็นของคุณ อยู่ที่ว่าคุณพร้อมที่จะสร้างธุรกิจไปกับเราหรือไม่ คุณสามารถทำเงินและสร้างรายได้ออนไลน์ได้ทั่วโลกด้วยระบบของ ทเวนตี้วัน Millionaire ดอท คอม นี่คือโอกาสในการขึ้นทางด่วนไปสู่อิสรภาพทางการเงิน พอกันทีกับการถูกเงินควบคุมชีวิตของคุณ ตอนนี้คุณสามารถควบคุมมันได้แล้ว คุณสามารถลงทะเบียนเพื่อศึกษารายละเอียดทั้งหมดก่อนการตัดสินใจได้ที่แบบฟอร์มที่คุณเห็นเลยนะครับ และคุณจะพบว่าโอกาสการทำเงินด้วยอินเทอร์เน็ตนั้นยิ่งใหญ่แค่ไหน และคุณจะสามารถสร้างรายได้จากอินเทอร์เน็ตได้อย่างมหาศาลแบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน
Uh, I keep it player while some choose to play it safe. But check the resume, it's risky business in the A.